ก็มาถึงคันที่6นะครับผมปิดท้ายนะครับ ของรอบนะครับสายอีสานสายนครพนมสกลนครแล้วก็มาปิดท้ายอยู่ฮ่วยเม็ก ไอ้กาฬสินธุ์นะพี่น้องอยู่แถวๆนี่แหละครับแถวๆชื่นชมนะครับรอบหน้ากะทิมันรอบ้านเพิ่นครับอยู่ชื่นชมนะครับ2คันเลยนะครับชื่นชม50แรงสีน้ำเงินทั้งหมดแล้วก็ที่เป็นของสารคามนะครับแถวๆนี่แหละครับรอๆสารคาม ตัวนี้ก็จะเป็น M โอ้ M จังเท่เลยครับนี่เชิญ วุฒิวิทย์ว่าขาคำเชิญ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ดอกวุฒิวิทย์ นั่นแหละ M นะครับโครงสร้างครับ M นะครับถ้าผู้ใดมีรุ่นนี้นะพี่น้องเด้อ M6040 US นะครับ ตัวนี้ บ้านนาคำน้อยไปอีกไกลบ่ แม่นบ่อ๋อมันอยู่เหรอมันเป็นชายแดนติ
มันเป็นชายแดน
โอ้
น้ำน้อยสมคบแล้ว
ครับนั่นแหละ ตอนนี้มีบ้านสมกบก็บ้านอย่างบุสั่งไว้50แรงรอบต่อไปนี่แหละ บ้านบากอีกคันหนึ่ง รอบต่อไปเนี่ยอีก3 มื้อขึ้นมา ครับ ขึ้นมาไอ้สมกบกับบ้านบาก แล้วก็ เชียงยืนอีกเชียงยืนนี่เนาะอันบ่ ครับนั่นแหละเชียงยืนแล้วก็บลบือ3คันเลย แล้วก็ยังอีกก็ อำเภอหยังก็แถวแถวร้อยไปทางบุรีรัมย์พุ่น นาเชือกนาเชือกอีกคันหนึ่ง นิวฮอลแลนด์50นะครับอีกประมาณ3 มื้อขึ้นมาเรารอบ้านเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ รุ่นนะครับ M60 นะครับผมตัวนี้เป็นเสางอพี่น้องเด้อนะครับ เสางอนะครับแล้วก็นะครับเดินระบบให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันมืดพี่น้องเดี๋ยวผมจะออกไปแกล้งๆนะครับเด้อ นะครับสำหรับ นะครับช่องทางการติดตามนะครับผมก็มีอยู่ พิมพ์คำว่าอู่ไพฑูรย์การเกษตรก็มีนะครับหรือพิมพ์คำว่าลูกข้าวเหนียวบ้านนาก็มีนะครับแล้วก็เป็นรุ่นนี้ครับ 6040นะพี่น้องเด้อหูกระจกอะ ใส่ให้เบิดนะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็ซื้อน็อตมาใส่เอานะครับเพราะว่าส่วนมากน็อตพวกนี้เป็นน็อตฝากเลยนะครับมันบ่มีตัวเมียนะครับพี่น้องซื้อมาใส่ไหมนะครับตัวนี้ใส่กระจกได้ปกตินะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้ หูกระจกสองฝั่งนะครับ เราไปลองกันหน่อยเลย เมืดแน่จักหน่อยครับอันนี้ชุดนี้เป็นชุดแยกระบบนะครับ เอาออกมา M60 มืดแน่จักหน่อยครับตัวนี้เป็นเสางอนะครับเด้อ ไปเลยไปเลย เรียนมาแล้วพี่น้อง ครับ M60 นะครับเด้อ โอ้ก็นิ่มดีแท้ นี่ละนี่ละแถวนี้ละ เอกเอกเอก นี่ครับจังที่เห็นนะครับเด้อ พี่น้องเขาจังที่เห็นน้ำกันพอ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยไปอีกถอยไปอีก นะครับบ้านลูกค้ารถกระไหล ถอยไปอีก มันได้หอดสายไฟพุ่นแล้วถอยไปรอดากรถเฮาเลย นั่นละ พอไฟมันบ่ถึง เป็นชุดยกมันนะครับพี่น้อง สายไฟเดี๋ยวเดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปอีก ยกขึ้น มาอีก เดินหน้ามาหน่อยหนึ่ง พอ ยกขึ้นอีก สุดไป เอาวางลง พี่น้องมันมืดในจักหน่อยนะครับ จังหวะวางนะครับกับระดับดินนะครับผมพอดีแล้วครับ จังหวะวางกับระดับดินนะครับของ่ายนะครับเป็นแยกระบบ นะครับแยก control ไมเบิดนะครับผมนั่นแหละเอายกล้อดูยกล้อดู นะครับยกล้อนะครับ เป็นสายไฮดรอลิก2สั้นนะครับผม 2SN นะครับผม 2SN นะครับเบอร์6นะครับเด้อ เบอร์แล้วก็เป็นสายไฮดรอลิก2สั้นนะครับอู้เขาสิบ่มีสายสั้นเดียวนะครับ นะครับยกสูงนะครับผมพี่น้อง นะครับ FC เพิ่นก็สร้างตะโดนแหละพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ทยอยนะครับส่งมานะครับผม นี่ครับ สวยๆนะครับอาจสิมืดในจักน้อยนะครับเด้อตัวนี้ นะครับ <coughs> ไป เอาไปเก็บเอาไปเก็บ แจกเสื้อแจกเสื้อ เสื้อ
แม่แท้
ให้คนเด้อละ
ขับรถมา
เอาไว้ใส่เฮ็ดงานเอาไว้ใส่เฮ็ดงาน คนละผืนนี่ครับมีเบอร์โทรพร้อมนะครับ
กับลูกน้องมาถือ
นี่ครับเด้อนั่นละแจ๋วเลยนะครับผม
เสือกระสวยรถกระสวยจ้า
ครับผมพี่น้องเอามาเบิ่งหมองแจ้งนะครับเด้อเดี๋ยวถอยไม่เบิ่ง มันมืดนะครับพี่น้องบ่เห็นนะครับ พอดีมัน5 โมงกว่าแล้วนะครับ มันสิ6 โมง นะครับ ไป เนี่ยครับเห็นบ่ ถ้าอยู่ในไฟมันสิเห็นความรอเลยนะครับ นั่นละ นะครับ เนี่ยครับเวลาออก YouTube มันค่อยงาม มันหามันมืดโพด สวยๆเลยนะครับผม ดับเครื่อง นะครับ ผู้ใดนะครับ FC นะครับมาเบิ่งได้นะครับ ถึกใจบ่ลูกค้าถึกใจบ่
ว่ามันเด็กหน่อยขวบนึง
ถึกใจบ่ไอ้คนขับอ่ะ ถึกใจบ่ ฮะได้ของเหรียญไหมอ่ะ คนโคราชนะครับ สวยๆครับผู้ใดนะครับนี่เด้อเบอร์โทรของ ครับ ครับ กะสินั่นละ กินข้าวกินน้ำกะสิเดินทางกลับบ้านกลับโคราช อีก 3 มื้อนะครับ มาพ้อกันอยู่ที่อำเภอชื่นชมนะครับผม จังหวัดมหาสารคาม บ่ชื่นชมนะครับ แต่ว่ารอบต่อไปเอาหกเครื่องนะครับ ขึ้นมาหกเครื่อง หกเครื่อง แต่ว่าสิมาติดชื่นชมก่อนสองเครื่อง แล้วจั่งไล่ไปบรบือนะครับ ตัวนี้นะครับ กระจังหน้าเขาก็เปิดได้ปกตินะครับ ตัวนี้ นี่แหละ สวยๆ เลยนะครับ อันนี้เป็นชุดแยกระบบนะครับ กระบอกคอนโทรลใหม่เบิดทุกอย่าง ใบดันเขาก็ใส่ได้ปกตินะครับเด้อ โอเคนะครับ